สบายดีค่ะพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนค่ะพี่น้อง ไปสีขาวมาไว้ สีไว้โดน สีไว้หลายสอบไหมคะพี่น้อง สีไว้กินบ่ทันมอดมันขึ้นบัดทีนี้ นี่ไหมครับพี่น้อง นี่ดำดำ มอดมันเข้าไปเจาะเม็ดข้าวสารพี่น้องท่านใดอันหูจักวิธีกำจัดมอดออกจากเม็ดข้าวสารใดแน่ช่วยบอกช่วย แชร์บอกแม่หญิงน้ำแน่ค่ะ เพราะว่า อันมอดเขาแล้วมันเฮ็ดให้อัน ออกกินมอดเนาะเวลาเอาไปหนึ่งไปหุงมันบ่แซ่บไหมคะพี่น้องข้าวสารเฮา แม่หญิงบ่ฮู้ว่าสิ กำจัดมอด จั่งใด แต่ว่าป้องกันพอฮู้อยู่ค่ะพี่น้อง วิธีป้องกันนะฮู้อยู่ บางคนก็บอกว่าเอา ใบบักกูดแม่นบ่ค่ะพี่น้องเอาใบบักกูดเอามาใส่ไว้ในถังข้าวสารเฮา หรือว่าเอาช้อน สดเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเอาไปใส่ในถังข้าวสารมอดสิบ่เข้าไปเจาะแต่ว่าอันนี้แม่หญิงบ่ได้คิดพ้อบ่คิดว่ามันสิเข้าไวปานนี้ บางเดือนนี่ล่ะแม่หญิงสีไว้ มอดมันเข้า ก็พอดีป้าผู้หนึ่งบอกว่าเอาใบอิหยังอยู่ในโคกบ่จักชื่อมันดอกค่ะพี่น้อง ว่าสิไปหามาใส่ลองเบิ่งอยู่แต่ตัวนั้นมันกับแม่เป็นวิธีกันบ่แม่นวิธีแก้ สิไปเอามาลองเบิ่ง ว่ามันสิไล่ได้บ่ เดี๋ยวสิไป เบิ่งต้นมันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหากันเลยค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะพี่น้องต้นที่เราตามหา มันคือต้นอีหยังค่ะพี่น้อง อันนี้ละ ใส่กันมอดเจาะข้าวสารได้ แม่หญิงบ่ฮู้จักชื่อมัน เคยใส่ เคยมาเอา บางพื้นที่มันก็อาจสิเอิ้นบ่คือกัน แม่หญิงจำบ่ได้ว่าเขาเจ้าพากันเอิ้นว่าต้นอีหยัง ส่วนใหญ่ มักสิ ขึ้นอยู่นำโคกค่ะต้นอันนี้ เอา หาจั่งซี้เอาไปใส่ นำถังข้าวสารเฮา เพื่อที่จะ ไล่มอด มีแต่ต้นน้อยๆนี่บ่ต้นใหญ่ๆบ่มีบ่ ยามเราตั้งใจหามันก็หาบ่พ้อ ยามเราบ่หาก็เห็นหลายแท้ดอก อันนี้กันมอดเขาไปเจาะเม็ดข้าวสารค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันข้าวสารแม่หญิงอันสีไว้โดนมัน มอดมันเจาะแล้วสิเอาไปใส่ลองเบิ่งว่ามันสิไล่ได้บ่ เคยใส่แต่ป้องกันบ่เคยใส่ไล่มอด มาสิลองเบิ่ง มันสิได้ผลบ่ พอแล้วค่ะพี่น้อง ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่เราไปหาอยู่โคก มาใส่ ถังข้าวสาร กันมอด เจาะข้าวสาร แต่ว่ามอดมันเจาะแล้วของอีแม่ ก็เลยลองมาใส่เบิ่งว่ามันสิไล่ได้บ่ เฮามาใส่เบิ่งมื้ออื่นเช้าเราจะมาเบิ่งผลค่ะพี่น้องว่ามัน ซอยไล่ได้บ่ พ่อใหญ่ว่าหมาก ไม้หยังก็บ่ ไม้เล่นแอร์
เล่นแอร์
<laughs> บอกว่าได้ก็จำบ่ได้ <laughs> ไม้เล่นแอร์พ่อว่า พ่อบอกว่าได้ก็จำบ่ได้ เอาไปเฮ็ดหยังก็พ่อ เฮ็ด
เอาสมัยโบราณแอกควาย
สมัยโบราณเฮ็ดแอกควายพ่อว่า แม่ก็บ่ฮู้จักดอก ได้อันยินแต่ป้าเพิ่นบอกว่าเอามาไล่อันมอด เอามาใส่ในถังข้าวสารมาใส่บ่ให้มอดมัน เจาะข้าวสารว่าซั่น แต่ว่ามอดมันเข้าก่อนที่เอาอันใบเล่นแอร์มาใส่แล้วมันสิซอยไล่ได้บ่เฮาลองเบิ่งค่ะพี่น้องทดลองเบิ่ง เฮาไปใส่ไว้ใน สอบข้าวสารเฮา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราจะมาเบิ่งผลงานกันว่ามันสิหนีหรือว่ามัน สิตายหรือมันจั่งใด มอดเต็มเลยค่ะพี่น้อง สีไว้หลายๆกินบ่ทันอันนี้เป็น ข้าวเจ้า ส่วนอันนี้เป็นข้าวเหนียว เราใส่ไว้แล้วมื้ออื่นเช้าเราจะมาเบิ่ง ว่ามอดมันออกจากกระสอบข้าวเฮาบ่ สีไว้แล้วก็บ่ได้เบิ่ง บัดสิมาจังเห็นมอด นี่มื้ออื่นจะมาเบิ่งผลงานกันค่ะพี่น้อง ว่าสิได้ผลดีบ่ ถุง สิใส่อัน บักกูดลงไป ว่ามันสิไต่ออกบ่มื้ออื่นเช้า มาเบิ่งผลงานเฮาค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาใบ ลิ้นแอมาใส่ในข้าวสารที่มีมอด ว่ามอดมันสิหนีบ่ มาเบิ่งผลงานเฮาค่ะพี่น้อง กระสอบแม่หญิงบ่ได้ ไขไว้เด้นี่ มัดไว้อย่างดี หนีเบิดเลยค่ะพี่น้อง คักๆๆใส่ใบอันนี้ ใส่ใบลิ้นแอ มือนั่นนี่ดำปึ๊ดเลยอยู่นี่ กระสอบแม่หญิงก็บ่ได้เปิดไว้อัน ดำๆนี่บ่แม่นมอดเลยค่ะมันเป็นหินเป็นเม็ด บักหญ้า ตัวมอดมันหนีเบิดค่ะพี่น้อง ได้ผลได้ผล ได้ผล 100% เลยค่ะ ใบอันนี้ ใบลิ้นแอนี่ ลองมาใส่เบิ่งค่ะพี่น้อง ถ้าจะให้ดีต้องใส่ก่อนมอดบ่ทันขึ้น กันไว้เลยมันจังคัก แต่ขนาดขึ้นแล้วเอาใส่กันยังหนีนี่เนาะ ถือว่าได้ผล 100% ค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิดที่สอบเดี๋ยวเบิ่งสอบนี้ก่อนพี่น้อง สอบนี้แม่หญิงใส่อันมะกรูด บ่หนีไหมครับพี่น้อง ใส่มะกรูดยังเหลืออยู่นี่ สอบนี้ใส่มะกรูดบ่หนีค่ะพี่น้อง เบิ่งอยู่ถุงเฮาใส่มะกรูดคือกัน อยู่ถุงก็จังเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง บ่หนี มะกรูดบ่ได้ผลมะกรูด ใบอันนี้ผล 100% ค่ะพี่น้อง ใบลิ้นแอ เอามาจากกระสอบนี้มาแบ่งใส่สอบนี้นะ สอบนี้ใส่บักกูดบ่หนี แบ่งจากสอบนี้มาใส่เนาะ อย่าลืมลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ใบลิ้นแอมาใส่ในถังข้าวสารในกระสอบข้าวสาร ใส่ไลมอด กันมอด ได้ผล 100% ค่ะพี่น้องแม่หญิงลองแล้ว ได้ผลจึงบอกต่อค่ะพี่น้อง ดีกว่าเราสิปล่อยให้ข้าวสารเรา มอดขึ้น แล้วเฮ็ดให้ ข้าวสารเรามันมีกลิ่นเวลาเรานึ่งเราเนี่ยมันออกกลิ่นมอดมันนึ่งกินบ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชม สิมักสิชอบเนาะค่ะเคล็ดลับที่แม่หญิงเอามาฝาก หาบ่ยากก็อยู่นำโคกเกิดหลายเต็มเลยค่ะพี่น้อง มาใส่ข้าวสารมาเบิ่ง ขอบคุณสำหรับผู้เขามาชมคลิปแม่หญิงเนาะค่ะ มาเบิ่งอันเบื้องหลังแม่หญิงเนี่ย ไปโคกแม่หญิงก็มัดโทรศัพท์ห่างๆมัดใส่ต้นไม้มาถ่ายบ่มีอัน ตากล้องเนาะค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ เขามาเบิ่งแก้เซ็งแก้เครียดไปเนาะสิไปเอาหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้อง กับคนเฮ็ดคลิป มือสมัครเล่น ตัดต่อก็บ่เป็นเนาะแม่หญิงก็เฮ็ดไปนี่ล่ะ แก้เซ็งแก้เครียดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่หญิงขอตัวก่อนลาพี่น้องส่ำนี้ค่ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ